ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ สิ่งของมงคลที่เราควรหามาติดบ้านไว้ หาง่ายๆ ไม่ต้องทำพิธี ช่วยส่งเสริมให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา ท่านผู้ฟังคะ ของตกแต่งบ้านถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เรามองข้ามไม่ได้ค่ะ เพราะให้ทั้งความสวยงาม รวมไปถึงช่วยเสริมฮวงจุ้ยในเรื่องของความเป็นสิริมงคล โชคลาภเงินทอง ลองมาปรับเปลี่ยนหาของมงคลมาแต่งบ้าน เพื่อช่วยเสริมฮวงจุ้ย เสริมความมั่งคั่งร่ำรวย ชีวิตดีมีความสุขให้กับครอบครัว และเหล่าสมาชิกในบ้านกันค่ะ จะมีอะไรบ้างมาติดตามรับฟังค่ะ สิ่งของมงคลที่เราควรหามาติดบ้าน หาง่ายๆ ไม่ต้องทำพิธี ช่วยส่งเสริมให้ชีวิตรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา 1. ตู้ปลาทอง มีความเชื่อกันว่าการมีตู้ปลาวางไว้ในบ้านนั้น จะช่วยเสริมพลังด้านความเป็นมงคล ความมั่งคั่งร่ำรวย รวมถึงการงานให้กับเจ้าของบ้าน ช่วยกระตุ้นสิ่งดีๆให้เกิดขึ้น และยังป้องกันสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามา ยิ่งถ้าเราเลี้ยงปลาเงินปลาทองในตู้ปลาที่สวยงามและสะอาดแล้ว จะช่วยเรื่องโชคลาภวาสนา และชีวิตสุขสันต์ จุดที่ควรวางมากที่สุด ขอแนะนำให้วางบริเวณทางเข้าบ้านค่ะ เพราะประตูเปรียบเสมือนทางเข้าของพลังงาน และเป็นจุดกระตุ้นไหลเวียนโชคลาภของมงคล ช่วยให้เงินเข้าบ้านแบบไม่ขาดสายค่ะ 2. ต้นไม้ ว่ากันว่าต้นไม้นั้นนอกจากจะให้ร่มเงาแล้ว ยังสามารถแก้สิ่งชั่วร้ายได้ดีอีกด้วยค่ะ เช่น ถ้ากรณีที่สิ่งไม่ดีพุ่งเข้ามา ก็อาจแก้ด้วยการปลูกต้นไม้ใหญ่บัง หรือภายในบ้านมีมุมแหลมของเสาไฟ ก็เอาต้นไม้ในกระถางไปวางหลบมุมซะ ก็สามารถแก้เคล็ดไม่ให้เหลี่ยมแหลมของเสามาทิ่มแทงชีวิตของเราได้ค่ะ 3. รูปปั้นฮกลกซิ่ว ของมงคลตามความเชื่อของชาวจีน หากบ้านไหนบูชาเทพฮกลกซิ่ว เชื่อว่าจะทำให้ร่ำรวย มีเงินทองใช้อย่างไม่ขาดสาย ฮกคือเทพดวงดาวแห่งความสุขและความโชคดี ลกคือเทพดวงดาวแห่งความมั่นคงและชื่อเสียงลาภยศ ซิ่วคือเทพดวงดาวแห่งเรื่องอายุยืนยาว 4. กระจกแปดเหลี่ยม ที่กระจกแปดเหลี่ยมได้รับความนิยม เพราะชาวจีนเชื่อกันว่า รูปทรงแปดเหลี่ยมเป็นสัญลักษณ์ในการป้องกันสิ่งชั่วร้าย ช่วยหยุดพลังงานด้านลบที่จะเข้ามากระทบตัวบ้าน หากบ้านไหนหันหน้าบ้านไม่ถูกหลักไม่ถูกทิศ สามารถแขวนกระจกแปดเหลี่ยมเพื่อช่วยป้องกันและสะท้อนสิ่งชั่วร้ายไม่เป็นมงคลออกไปได้ค่ะ 5. ภาพวาดสัตว์เสริมบารมี ภาพวาดสัตว์มงคลมักตั้งไว้ในห้องรับแขกหรือห้องทำงาน เคล็ดลับคือเลือกลักษณะภาพที่ดูสง่า และเลือกเพียงตัวเดียวเท่านั้น เพราะหากนำหลายอย่างมารวมกัน ก็จะเกิดความโชคร้ายมากกว่าความโชคดี นอกจากนี้ยังนิยมตั้งตุ๊กตา หรือประดับภาพวาดเต่า นกกระสาไว้ในบ้านด้วยค่ะ มีความเชื่อว่าจะนำเรื่องของความสงบ อายุยืนเข้ามา และปลาก็เป็นสัตว์มงคลชนิดหนึ่งที่เชื่อกันว่าจะช่วยให้มีฐานะดีเหลือกินเหลือใช้ค่ะ 6. โมบายแขวนหน้าบ้าน เสียงกรุงกริงจากท่ออลูมิเนียมเล็กๆ กระทบกันยามที่มีลมพัดพา บางคนก็บอกว่าเป็นเสียงที่น่ารำคาญ แต่บางคนก็ชอบ เพราะฟังแล้วก็เพลินดี แต่รู้หรือไม่คะว่า เสียงดังจากท่ออลูมิเนียมช่วยเรียกโชคลาภ ความโชคดี และไล่ความจนได้ ตามศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้วเชื่อว่าจะสามารถแก้จุดอับเคราะห์และเรียกเงินทองเข้าบ้านได้ค่ะ 7. แจกันดอกไม้ สัญลักษณ์มงคลอีกหนึ่งอย่างที่เชื่อกันว่าสามารถดึงดูดความโชคดี มิตรภาพ เงินทองโอกาส และความรักได้ นิยมตั้งแจกันดอกไม้ไว้ตามมุมต่างๆของบ้าน หรือตั้งแจกันขนาดใหญ่สวยงาม วางประดับไว้หน้าบ้านค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องเงิน อาจใช้ต้นไผ่กวนอิมมาจัดใส่แจกัน แล้ววางไว้ที่โต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ แนะนำให้วางในทิศตะวันออกเฉียงใต้ เพราะเป็นทิศแห่งความมั่นคง และการเบ่งบานของดอกไม้ก็เปรียบเสมือนการปลูกต้นเงินที่เบ่งบานออกมานั่นเองค่ะ 8. เทียนหอม ข้อดีของเทียนหอม ของมงคลตามคุณสมบัติแล้ว นอกจากจะช่วยไม่ให้บ้านไร้กลิ่นอับไม่พึงประสงค์ สร้างความผ่อนคลายให้กับคนในบ้านแล้ว เชื่อกันว่าช่วยให้คนในบ้านนั้นมีแต่เรื่องดีๆ เสริมพลังบวกอีกด้วยค่ะ แนะนำสำหรับคนโสด ก็อาจใช้เทียนหอมหรือก้านไม้หอม เพื่อสร้างบรรยากาศในห้องได้เช่นกันค่ะ กลิ่นหอมจะช่วยทำให้คุณผ่อนคลายขึ้นได้อีกด้วยค่ะ 9. นาฬิกาแขวนทรงกลม ทุกบ้านสถานที่อยู่ควรที่จะต้องมีนาฬิกาแขวน แต่ถ้าจะให้ถูกตามหลักฮวงจุ้ย นาฬิกาแขวนต้องเป็นทรงกลม และที่สำคัญควรอยู่ในตำแหน่งที่เมื่อเราเดินเข้ามาต้องเห็นทันที และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการตั้งเวลา ควรตั้งเวลาให้ตรง ไม่เร็วไม่ช้าเกินไป เพราะสิ่งนี้ช่วยกระตุ้นให้คุณนั้นได้รายได้ เงินทองที่ตรงเวลาค่ะ หากใครมีลูกหนี้ก็จะได้คืนตามเวลาที่กำหนดและเต็มจำนวน 10. จานทรงกลมสีขาว เลือกแบบไม่มีลวดลายจำนวน 5 ใบ จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ค่ะ สามารถมีสำรองไว้กันชำรุดได้ เหตุที่ต้องเป็นจานทรงกลมสีขาว เนื่องจากสีขาวเป็นเหมือนกับสิ่งที่เป็นรากฐานแห่งความอุดมสมบูรณ์ จะช่วยให้การเงินและการลงทุนมีความมั่นคงร่ำรวย และจะมีกินมีใช้ตลอดไป โดยจานกลมที่คุณมีสามารถจะใช้กินข้าวได้ แต่ถ้าบิ่นแตกร้าว คุณต้องนำสิ่งนั้นไปทิ้งแล้วก็หาใบใหม่มาทดแทนค่ะ 11. ข้าวสาร ตามตำราเชื่อกันว่าแต่ละบ้านต้องมีข้าวสารให้เต็มถัง แต่ในปัจจุบันนี้หลายคนซื้ออาหารสำเร็จรูปมากิน นานๆครั้งถึงจะทำกินเอง ดังนั้นการมีข้าวสารเต็มถังอาจจะใช้ไม่ได้กับคนสมัยนี้ค่ะ แต่ตามหลักฮวงจุ้ยเราสามารถหาโหลแก้วมาใส่ข้าวสารได้ โดยให้หาโหลแก้วไม่ต้องใหญ่มากค่ะ สูงเกิน 5 นิ้ว แบบมีฝา นำข้าวสารไปใส่แล้วปิดฝาไว้ ข้าวสารเป็นตัวแทนของความมีกินมีใช้ และจะช่วยกระตุ้นให้คนในบ้านขยันหาทรัพย์เข้ามาในบ้านค่ะ และจะช่วยให้เจริญรุ่งเรืองในเรื่องของการเงิน ข้าวสารที่ใส่ขอให้เลือกข้าวสารแบบอย่างดี เม็ดสวยๆ ใส่โหลแล้วนำไปตั้งไว้ในห้องครัว จุดที่อยู่ใกล้ๆกับเตาไฟ ก็จะช่วยให้เงินทองสมบูรณ์ค่ะ 12. ไข่ไก่ หากบ้านไหนไม่ได้ทำกับข้าว สามารถใช้ไข่ไก่ปลอมแทนได้ค่ะ ให้วางไข่ไว้ในจานจำนวน 8 ฟอง ตามหลักฮวงจุ้ย ไข่หมายถึงทองคำ จะช่วยเรียกเงินเรียกทองเข้ามาในบ้าน และช่วยให้คนในบ้านมีเงินใช้จ่ายคล่องตัวค่ะ 14. เตาแก๊ส สำหรับคนที่อยู่คอนโดสามารถใช้เป็นเตาไฟฟ้าแทนได้ค่ะ ตามหลักฮวงจุ้ย เตาเป็นตัวแทนของพลังธาตุไฟ เป็นตัวแทนแห่งความโชคดี จะดูดซับและจะไม่ทำให้ขัดสน ช่วยลดปัญหาหนี้สิน ลดอาการร้อนเงินได้ หากใครไม่ทำกับข้าวเลยจริงๆ แต่ในข้อนี้ไม่สามารถแทนด้วยเตาไมโครเวฟ หรือว่าเตาอบขนมปังได้ค่ะ เพราะว่าพลังความร้อนที่จะช่วยกระตุ้นเรื่องของการเงินนั้น ต้องเป็นพลังความร้อนที่มาจากก้นขึ้นไป เปรียบเสมือนพลังงานความร้อนที่ค่อยๆพวยพุ่งขึ้นมาค่ะ 14. ถังหรือขวดน้ำ โดยถังใส่น้ำนั้น น้ำต้องเต็มถัง และถังต้องใสมีฝาปิด ถังน้ำตามหลักฮวงจุ้ยเปรียบเสมือนความมั่นคง และความชัดเจนในเรื่องของการเงิน จะช่วยให้เรามีเงินเก็บมากขึ้นค่ะ แต่หากพื้นที่ในบ้านไม่เอื้ออำนวย อาจจะใช้ขวดน้ำ 1.5 ลิตร ใส่ขวดให้เต็มแล้วปิดฝาไว้ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ 15 เสื่อ เสื่อนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความมุมานะในการหาเงิน เนื่องด้วยสมัยก่อนนั้น ชาวจีนที่เข้ามาสร้างตัวในไทย เริ่มจากการมาโดยมีเพียงเสื่อผืนหมอนใบ แล้วจึงก่อร่างสร้างตัวจนมั่นคง ตามความมงคล เสื่อจึงเป็นตัวแทนของความขยันค่ะ โดยเสื่อที่คุณควรมีในบ้าน ต้องมีสภาพที่สมบูรณ์ วางไว้ใต้บันได ตามหลักฮวงจุ้ยถือว่าใช้ปูทางรวยค่ะ และจะช่วยเพิ่มความอดทน ความสามารถในการหาเงินให้กับตัวคุณและในครอบครัวมากขึ้นค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บ้าน Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ